จริงๆแล้วการเก็บข้อมูลเนี่ยมันสำคัญมากนะครับเวลาที่ลูกค้าตำหนิมาเนี่ยเราต้องเข้าใจตัวโครงสร้างสูตรของเราก่อนปัญหาของเราก่อนไม่ใช่ลูกค้าบอกมา10เรื่องเราก็มาแก้ทั้ง10เรื่องอันนี้ไม่มีจุดยืนละ นะครับเราต้องเข้าใจพื้นฐานของโครงสร้างเราให้ละเอียดก่อนเวลาลูกค้าตำหนิหรือแนะนำมาเนี่ยเราต้องรู้ว่าเขาพูดถึงตัวไหน ถ้าเราเข้าใจโครงสร้างของเราอะเวลาลูกค้าตำหนิมาปุ๊บเรานึกออกเลยครับกระบวนการพวกนี้มันจะอยู่กับเราเนี่ยตราบเท่าที่เราเอาใจใส่มันแล้วเราจะคิดนะว่าเราขายได้แล้วการขายได้แล้วเนี่ยมันไม่ได้แปลว่า100คนซื้อแล้ว100คนจะกลับมาใช้ใหม่มันไม่ใช่ฮะคือตราบใดถ้าเรายัง ไม่หยุดพัฒนาโอกาสที่เราจะให้ผู้บริโภคเนี่ยมีการกลับมาซื้อใหม่เนี่ยก็ค่อนข้างสูง คือปรับตัวตลอดเวลาปรับตัวทุกอย่างปรับตัวทุกครั้งปรับตัว คือพูดง่ายๆคือต้องปรับตัวตลอดเวลาเกิดปัญหาก็ต้องยอมรับมันแล้วก็ปรับตัวแก้ไขพัฒนาตัวตนเราเองเพื่อทำให้เราเนี่ยได้เข้าถึงของปัญหาต่างๆเพราะปัญหาต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ชวนเราทะเลาะปัญหาต่างๆมันบอกว่าแก้ดิปัญหามันมีให้เราได้คิดแล้วให้เราได้แก้นะครับเวลามีปัญหาต้องยอมรับแล้วแก้ไขถ้าเรายอมที่จะแก้ไขปัญหามันบอกว่าไม่เอาละไปแล้วเพราะว่าเราไม่ยอมรับกับปัญหานี้แล้วนะครับปัญหาไม่ยากครับถ้าเราพร้อมใจที่อยากจะแก้มัน